นะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะตอนนี้อยู่กับมาสูพาร์ทที่2แล้วนะครับผมหลังจากที่ผมออกแบบไปรอบที่แล้วนะฮะเป็นเกาะใหญ่ๆผมก็เริ่มไปแกะว่าเอ๊ะต่อไปเราจะทําเป็นธีมอะไรดีนะแบบจะเป็นจีนดีไหมเป็นไวกิ้งหรือเปล่าหรือจะเป็นน้ําแข็งเป็นป่าเป็นคือคิดไปเรื่อยเลยแล้วผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะตัดสินใจว่าให้มันเป็น ให้มันเป็นแนวไหนดีแต่ที่แน่ๆผมคิดว่าในเกาะน,นี้ผมจะผนวกรวมหลายๆสัญชาติเข้าไปด้วยกันนะฮะหลายๆแบบแต่ก่อนอื่นนะฮะที่พาร์ทนี้เราจะเริ่มนําสัตว์เข้ามาเนี่ยเราต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า staff facility ก่อนพวก keeper ฮัทพวกเนี่ยพวกเนี้ยเราจะได้สามารถซื้อสัตว์เข้ามาได้นะคะรับรวมทั้งมีคนที่จะเริ่มดูแลน้องสัตว์ต่างๆนานาและแต่ก่อนอื่นนะผมต้องสร้างทางเข้าตรงนี้ใหม่ก่อน อ่าผมขออนุญาตเอาทางเข้า2อันออกก่อนแล้วกันเนาะสิ่งที่ผมจะทําเพิ่มเติมคือการติดไฟในโซนโซนด้านหน้าเพราะว่าผมลองไปปรับดูตอนคืนแล้วคือถ้ามากลางคืนแบบเนี้ยเออมันก็มันก็ไม่ได้มืดเกินไปเพราะว่าเออมันมีแสงจันทร์มีอะไรแต่ว่ามันก็แอบน่ากลัวน,นิดนึงเดี๋ยวจะเอาพวกไฟมาเติมด้วยนะครับแต่ก่อนอือ่นผมขออนุญาตไปสร้างบิลดิ้งก่อน ผมดะทำเป็นแนวเชิงแบบเออเป็นร้านกาแฟมีอินโฟเมชันแล้วก็ถ้าสมมติว่าเอ้ยยืนอยู่ตรงนี้มันสามารถดูวิวสวนสัตว์ไปด้านนอกได้ด้วยนะครับมันจะยากนิดนึงตรงที่ว่าผมมาเล็งไว้ว่าจะอยากจะทํา2ชั้นแต่พอการทํา2ชั้นเนี่ยมันต้องสร้างบิวติงเสร็จก่อนแล้วเราค่อยสร้างผาดเข้ามาเพื่อที่จะให้เกสสามารถขึ้นไปชั้น2ได้ซึ่งถ้ามันพอเป็นไปได้นะถ้ามันพอเป็นไปได้นะผมอยากสร้างชั้นที่3ด้วย เออแต่ว่าเรามาลองดูก่อนดีกว่าว่าเราจะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้หรือเปล่านะฮะผมจะสร้างเป็นรูปสมนะครับใช้กำแพงทั้งหมด3 3แบบก็คือคอนกรีตนะครับแล้วก็เป็นไอออนวอลนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกระจกแล้วกันแต่กระจกเดี๋ยวผมค่อยมาเลือกสีอีกทีนึ่งมาเอาคอนกรีตสร้างตีบล็อกขึ้นมาก่อนผมจะตีบล็อกเข้าๆก่อนนะว่ามันจะไซส์ประมาณไหนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนว่าจะเอาอะไรอยู่ตรงไหน 2 3 4 5 6 6ช่องช่องละ4เมตร4 6 2หซ้าย24เมตรน่าจะได้อยู่โอเคสิ่งปลูกสร้างแรกไซส์ประมาณขนาดนี้ตอนเดินเข้ามาดูใหญ่ไปไหมไม่ใหญ่เนาะน่าจะกำลังพอดีนะครับอันนี้จะเป็นเข้ามาเป็นชั้นแรกนะครับเป็นชั้นแรกเป็นที่นั่งแล้วก็จะเป็นที่ขายของอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะต้องมีชั้น2และชั้น3ด้วยผมเคลียร์ชั้น2ก่อนอเ,เออว่าจะช็อปฟอนต์มันจะสูงพอไหมอ่ะเออช็อปฟอนต์มันจะสูงพอไหมอันนี้มันเป็นที่นั่งเล่นไงช็อปฟอนต์สูงเตี้ยไปจริงด้วยเราต้องยกตรงนี้ขึ้นมายกแผงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองทบอาคารอาคารที่ไม่ได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมตรงๆอะครับอาคารที่มันมีม,มีบางอย่างยื่นออกมายื่นออกมานอกอาคารด้วยคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะที่เหมือนตู้คอนเทนเนอร์อะเออที่เขามา่วางซ้อนๆๆๆกันแล้วมันก็จะมีอะไรที่ยื่นออกมาด้วยอะตรงนี้ก็จะเป็นของชั้น2นะครับมันก็จะยื่นมาในฝั่งของฝั่งชั้นหนึ่งะสักเล็กน้อยนะครับเผื่อที่จะเป็นร่มเงาให้ได้บ้างในบางบ,าง,บางช่วงบางตอน บางช่วงบางเวลาเออพอได้ไหมพอได้นะผมว่าพอได้ส่วนตรงชั้น3ก็จะยื่นออกไปคล้ายๆกับระเบียงชมวิวเอาไว้ดูนู่นนี่นั่นที่จะมีมาในอนาคตอะครับขออนุญาตลองสร้างทางเดินเอาผมไม่แน่ใจว่าพอเราสร้างทางเดินแล้วเนี่ยมันมันจะสามารถนะฮะใช้งานได้จริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเลย โอเคอันนี้ชั้นหนึ่งเนาะอันนี้ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งผมว่าชั้นหนึ่งอะไม่มีปัญหาหรอกชั้นหนึ่งอะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าไอ้มากกว่าชั้นหนึ่งเนี่ยเด้มันจะมีปัญหาหรือไม่แค่นี้ก็มีแล้วหรอไม่เอาสิอย่าดือ้อโนยูคานดื้อนะ okay. เ,เข้ากริดนี้สร้างสแควร์น่าจะได้อยู่สมมติว่าตอนนี้เห็นว่ามันไม่เกินนะครับเพราะว่าอาคารผมมันน่าจะเลื่อนไปนิดนึง ผมต้อง e l e t e ตรงนี้เพื่อทำบันไดขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองไหมขึ้นไหมอย่างนี้คือขึ้นไหมหรือว่าอย่างนี้คือยังไม่ขึ้นอย่างนี้คือขึ้นแหละเอออย่างนี้คือขึ้นแหละเออขึ้นแล้วเหมือนเดิมครับเราทำเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม,มลองเลื่อนดูก่อนนะลองเลื่อนดูก่อนนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมันได้ว่ะเฮ้ยมันมันโอเคเฮ้ยมัน not bad มัน not bad นี่ไงมัน not bad ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาพวกต้นไม้หรือว่าเอากำแพงมาปิดมันก็น่าจะสวยงามขึ้นลองขึ้นชั้นสามอีกหนึ่งรอบก่อนได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันได้อยู่มันได้อยู่มันได้อยู่เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้เป็นชอ o ฟอน n ได้ครับแบบว่าพวกอ่า f a c i l ตี้แบบร้านขายของหรืออะไรเงี้ยเออเราสามารถทําได้เว้ย แต่ตรงน,นี้ผมอยากได้เป็นเหลี่ยมอะโอเคอันนี้เป็นชั้นสอง้าวแต่อาคารผมยังไม่ไรเดี๋ยวผมค่อยแก้อาคารถัดไปเรียบร้อยฮะเราสามารถทําทางเดินของลูกค้าจากชั้นจากชั้น2สู่ชั้น3ได้ส่วนอันเนี้ยเราก็สมมุติว่ามันตรงแล้วมันก็จะได้ตึกอาคารประมาณนี้ครับมันมีพื้นไหนดูเป็นร้านกาแฟได้มากกว่าน,นี้อีกไหมอ้าจำภาพนี้ไว้นะครับ จําภาพนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะสร้างทางเดินใหม่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกว่านี้ให้ได้รูปทรงประมาณนี้เนาะรอแป๊บหนึ่งโอเคผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราพยายามใส่กระจกในหลายๆจุดไปก่อนนะครับเช่นตรงนี้เป็นต้นนะฮะเราดีลิทตรงนี้ออกเพื่อที่เราจะเอากําแพงที่เป็นกระจกมาใส่อ,อ,อะไรประมาณนี้ฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปกั้นห้องข้างในก่อนตรงนี้เช่นเดียวกันนะฮะจะเป็นกระจกเหมือนกันแล้วเราก็เอากระจกแบบเตี้ยฮะมาเป็นที่กั้นตอนแรกเมื่อกี้ผมแบบเข้ามาในหัวว่าเอ้ยผมอยากทาโซนที่ เป็นเคอร์อนะพื้นกระจกใสเวลาไปตึกสูงๆอะ่ะเออเดี๋ยวนี้เขาจะฮิตเนาะเออมันมันก็น่าจะดูแบบน่ากลัวดีอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันทําไม่ได้ครับเพราะว่าพื้นหลักที่เราใช้อะ่ะมันจะเป็นพื้นที่เป็นปูนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทําให้เห็นว่าเออมันไม่ได้อะ่ะนั่นแหละอันนี้เป็นช็อปน้ําครับ ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับผมจะเปลี่ยนมันเป็นกระจกทั้งหมดนะครับในตึกนี้สิ่งที่ผมขาดไปนั่นก็คือห้องน้ำครับห้องน้ำเราต้องมีห้องน้ำก่อนเนาะประตูห้องน้ำใช่ไหมครับประตูห้องน้ำมันต้องใช้เป็นอันนี้ใช่ไหมอ่ะอันที่เป็นอันเนี้ยชั่วคราวไปก่อนเนาะเดี๋ยวผมต้องปูพื้นด้านล่างก่อนนะครับตองแถวโอเคเอาเราสามารถเปลี่ยนสีผนังคอนกรีตได้ด้วยหรอเงี้ยน,นะ ประหลาดโดยแท้เดี๋ยวนาคตเข้ามาแก้ดีกว่าว่าผมจะเป็นเสียอะไรเนาะเออเมื่อกี้ที่ผมคิดได้นะครับผมจะแก้ทางเดินตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับชั่วคราวไปก่อนครับชั่วคราวไปก่อนแล้วก็มีต้องมีทางลงมาจากตรงนี้เนาะนี่ก็ง่ายดีเดินตรงมาปุ๊บแล้วก็มาขับเลี้ยวตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆครับโอเคได้ไหมน่าจะได้อยู่นะสวนตรงนี้ แล้วนี้ก็จะเป็นป้ายมันจะมีกระจกอันหนึ่งที่ผมจําได้ในอดีตอันนี้ปะเออเราเอาเป็นกระจกใสๆแบบนี้ดีกว่าไหมถ้าเราเอาเป็นกระจกใสๆล้วนมันจะสวยกว่าไหมครับโอเคน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวผมใช้เป็นกระจกใสร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันแต่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราไม่จําเป็นต้องใช้เป็นพื้นคอนกรีตก็ได้นะผมกำลังคิดว่าผมจะเปลี่ยนพื้นตรงนี้ให้เป็นพื้นกระจกใสครับ มันก็จะสามารถมองทะลุออกมาจากด้านล่างได้เนาะแล้วก็ติดไฟข้างบนเราก็วางพวกของประดับตกแต่งนี่เดี๋ยวเราจะมาติดไฟตรงนี้กันนะครับเราจะมาติดไฟกันน่าได้อยู่เนาะเดี๋ยวมาตกแต่งห้องนี้กันดีกว่าครับเอาประตูก่อนเปิดแบบนี้โอเคถูกต้องเอพา no วอร์ไม่ติดไม่เป็นไรถือว่าสวยแล้วกันแล้วเดี๋ยวมี power เราค่อยว่ากันเนาะ มีพวกเราสิงสาราสัตว์อยู่ในห้องนะฮะเป็นคล้ายๆกับห้องจัดแสดงเล็กๆนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะวางทะลุไหมทะลุจริงด้วยมีตัวเล็กกวน,นี้ไหมอเออเออเนี่ยเป็นห้องจัดแสดงแพนด้าอะไรเงี้ยเอาน้องหันออกไป <c oughs> <c oughs> เออมาตอนคืนมันต้องหลอนกันหน่อยแหละ มันต้องมีบ้างมันต้องมีบ้างมันต้องมีบ้างต่อไปก็ลิงอันนี้มีลิงสามสหายครับเออแล้วฝั่งนี้มีน้องจ้างน้องจ้างตัวใหญ่เกินไม่ได้แผนด้าแดงแล้วแผนด้าแผนด้าแดงแล้วกัน,น,น,กนข้างในมีหงง่วงูไม่ได้ล,ออละเฮ้ยลาม้าทองคำอยากได้อยากได้ลาม้าทองคำอะ่ะแต่มันแต่มันห้องผมมันเตี้ยไปแต่ไม่เป็นไร เอาเท่านี้ก่อนฮะทีนี้เราจะจัดไฟเป็นสปอตไลท์ส่องออกไปดีไหมไม่ได้มันต้องส่องขึ้นมาเนาะโอเคแต่ไม่เป็นไรเบื้องต้นเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะจริงๆผมอยากทำโต๊ะเก้าอี้วางข้างในอะแต่ว่าต้องทำเองละสิเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าลวกันต่อไปก็เดี๋ยวผมพักเหนื่อยมาทำสวนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเข้าสู่ธรรมชาติกันบ้านดีกว่าคือกะว่าจะใส่ต้นไม้ใหญ่ไว้หนึ่งต้นครับผม,มาไปเลือกเบื้องต้นมาแล้วแหละ เอาต้นไหนดีอ่ะเป็นต้นนี้แล้วกันย่าย่าจากการหาสีเอาออกก่อนอ่ะโอเคแน่นอนครับว่าการจัดสวนเราจะต้องเอาดินมาลงหลังจากปูดิมนมาสักพักผมก็รู้ครับว่ามันไม่ค่อยสวยเนาะเออมันไม่ค่อยสวยเลยตอนแรกผมตั้งใจว่าจะใช้เป็นไอ้พวกเนี้ยโอ้ แต่ผมเปลี่ยนใจแล้วว่าผมใช้ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาดีกว่าเอาใหม่อีกรอบครับเอาใหม่อีกหนึ่งรอบเนาะถ้าเราใช้หินเนี่ยมันมันก็น่าจะดีกว่าเนาะเราลองใช้หินกันดูดีกว่าครับ ต้องใช้หินจริงด้วยต่อไปจะเป็นการตกแต่งกําแพงตรงนี้นะครับอย่างแรกที่เราจะต้องติดก็คือเป็นโคมไฟนั่นเองครับเดี๋ยวเราใช้โคมไฟประมาณนี้ดีกว่าได้อยู่แล้วเนี่ยได้อยู่แล้วเนี่ยส่วนไฟที่อยู่บนตึกเราก็จะใช้เป็นอันที่หน้าตาคล้ายๆกันครับ<ม>เออ,อตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาต้นไม้มาห้อยตรงนี้เนาะผมว่าดอกไม้มันจะบดบังไฟเราเกินไป เราะฉะนั้นแล้วเอาใหม่ใช่เลยอันนี้แหละแต่จะเป็นต้องห้อยขนาดนี้ด้วยหรอเออได้อยู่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 ประหลาดไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้ครับแล้วเราก็ได้ใช้ i อว่ะครับเป็นตัวตกแต่ตแตงหลักอยู่ตรงนี้ออได้อยู่ได้อยู่ y ย a ามาสู้ yeah. อันนี้เป็นลิงไม่ใช่ลิวเมอร์นะฮะกําลังคุยกับกวางอยู่นะครับแล้วก็มีสิ่งโตอยู่ตรงนี้โตโฮกและตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราบอกว่าเราจะมีช็อปอะไรบ้างแน่นอนว่าเรามีอินฟอร์เมชันครับนันไหนดี่ะมี ATM มีเล็กกนนี้ไหมฮะโอ้โหคือทรายจันเป็นต้องอันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคือทราย ATM ใหญ่มากอะคือผมอยากได้เล็กกว่านี้มันปรับไซส์ได้ไหมมันปรับไซา์ไม่ได้ด้วยอะ <c oughs> ไร เราเคยเราเคยคิดว่าแบบว่าเราจะมีหมีแบบไม่มีเหตุผลไหมฮะมีหมีแบบไม่มีเหตุผลครับตอนจบครับมีหมีแบบไม่มีเหตุผลหนึ่งตัวเฮ้ยน่ารักเราด้านหน้าก็มีหมาป่าไม่ได้มีกวางแบบไม่มีเหตุผลอีกหนึ่งตัวครับผมยังไม่ได้คิดเลยว่าตรงนี้เราจะเอาอะไรมาใส่บ้างอะพะั้นเราต้องเลือกช็อปก่อนเนาะเราต้องเลือกช็อปก่อนใช่ป่ะเราถึงจะเอาป้ายมาใส่ตรงนี้ได้ตรงนี้เราจะใส่ป้ายนะครับว่า มีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเนาะมีอินโฟมิชันตัวไอตัวหนึ่งก่อนแล้วกันสมมติสมมติสมมติเป็นอย่างนี้อินโฟมิชันมีน้องชายหญิงแล้วก็มีชื่อช็อปตึบตึบต,บตึบไปเออต้องเอาคืนที่ด้วยเมื่อกี้ผมแอบ,บยืมมาถ้าเอาเข้าไปปุ๊บบังทุกอย่างเลยครับบายด้านบนครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเลือกช็อปเข้าไปในนี้กันก่อนดีกว่าโอ,อ้ยผมยังค้างตรงนี้ไว้อยู่ติดค้างไปก่อนไม่เป็นไรเราเลือกช็อปเข้าไปตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ ชั้นบนนะฮะเรามีร้านแรกนะฮะเป็นชีฟ e บฟนะครับมีร้านน้ำอีก2ร้านนะฮะเป็นฟอกคอฟฟี่ครับแล้วก็อีกอนา t ต e r o วันนะฮะเป็นปิ๊บช็อปวอเตอร์ครับได้ทั้งหมด3ช็อปเราต้องไม่ลืมแปะป้ายครับโอเคเรามีชีฟ e e ฟครับเรามีปิ๊บช็อปวอเตอร์ครับแล้วเราก็มีฟอกคอฟฟี่ครับนะเราก็ต้องตกแต่งตรงนี้ด้วยกระถางต้นไม้โอเคเป็นต้นนี้แล อันนี้เราใส่อะไรดีอะมีเมอร์ชชนดายกับอินโฟเมชันครับเราต้องใส่อินโฟเมชันก่อนในที่แรกอินโฟเมชันอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันและที่ที่2ครับเราเอาเมอร์เชนดายมาขายดีกว่าเมอร์เชนดาเป็นบอลลูนเหรอหรือหมวกหมวกดีกว่าเบียนเล็กหนึ่งไม่เป็นไรครับเบี่ยเราเอากระถางตรงนี้ตรงนี้เราจะต้องเอาห้องน้ํามาใส่นะครับเอาห้องน้ํามาใส่ตรงนี้ เย้ yeah, เรามีที่ไว้ให้น้องแล้วแต่ว่าเราต้องสร้างอันนี้ขึ้นมาก่อนฮะสร้างลากฐานให้น้องขึ้นมาก่อนและเราก็จะมีที่ไว้น้องแบบไม่ต้องมีเหตุผลเท่าไหร่ yes คือไม่มีอะไรครับผมแค่อยากเอาลามะมาวางเฉยมันน่ารักอะโอเคได้อยู่เนาะผมสามารถเปลี่ยนสีคอนกรีตต,ตรงนี้ได้ให้เป็นสีขาวเหรอ คอนกรีตเอ้ยคอนกรีตเป็นสีขาวสวยของตกแต่งนะครับสไตล์คอนกรีตเนี่ยมันสมากมันเป็นสีขาวไงผมก็เลยเอ๊ะเอาทั้งหมดงั้นเอาทั้งหมดเป็นสีขาวเลยละกันมันก็จะง่ายดีต่อไปนะครับเราก็ต้องเอาพวกโตะ๊ะพวกที่นั่งมาใส่ข้างบนเนี่ยต้องมีที่นั่งตรงนี้มีที่นั่งนะครับแล้วก็ตู้ a t ทมใช่ตู้ a t ทม ก็ด้านบนต้องมี d onation box ในมุมที่ยืนตรงนี้เราจะได้เห็น something แล้วกันต้องมี donation box ใส่ไว้ให้ด้วยต้องมีถังขยะหน้าห้องน้ำก็ต้องมีถังขยะครับต้องมี formation ด้วยและก็ที่นั่งครับที่นั่งเดี๋ยวผมต้องเติมกระถางต้นไม้และต้นไม้ไปที่ชั้น3นิดหนึ่งเพื่อความสวยงาม ส่วนต้นไม้ที่เราจะใช้กันนะฮะจะเป็นต้นไม้ขนาดกลางนะฮะถึงเล็กที่ปลูกในกระถางได้เช่นต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้มันหยองกอดไปไหมอะโอ้ปอรเซีลนัดต้นใหญ่จังอ,อันนี้มันก็ดูเข้ากับสถานที่นะครับแต่ว่าแต่ว่ามันไม่แผดกิขข่งก้านอะ่ะผมอยากได้มันแผดกิขข่งก้านสักนิดนึงอะ่ะเพื่อที่มันจะได้เป็นร่มเงาให้แก่คนมาเดินผมใช้เป็นต้นเนี้ยแล้วกันครับดมอนเดฟประมาณนี้ ขาดอะไรอีกนะอาขาดอีก2จุดนะครับอีก2จุดก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไปด้วยด้วยร้านกาแฟาใช่ไหมผมผมเรียกตอนแรกว่าร้านกาแฟาเนาะก่อนที่จะจบไปด้วยร้านกาแฟาตรงนี้นะครับอีก2จุดก็คือต้นไม้ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่เดี๋ับอีก2จุดนะครับที่ผมจะทำเมื่อคือในห้องนี้เราจะต้องติดไฟเฮ้ยเราสามารถจัดแสดงแกงน้ําแข็งตรงนี้ได้ แน่นอนครับว่าเราต้องเอาหินมาวางด้วยนะฮะไม่ใช่หินสิมันเป็นน้ําแข็งเนาะมันเราต้องเรียกว่าก้อนน้าแข็งมาวางด้วยนะครับเป็นการจัดแสดงแน่นอนครับต้องเอาสัตว์ที่สูญพันธ์ไปแล้วมาใส่แต่หัวน้องทะลุเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นได้แค่หมีซึ่งหมีหัวน้องก็ทะลุเพราะตัวใหญ่มากเอ้ยมได้อยู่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  เออถ้าเรามองมาจากด้านนอกเนี่ยมันก็จะเห็นน้องหมีแต่ว่าโอเคแหละข้างมังเนี้ยเราจะเห็นแผ่นด้านใต้ตรงนี้เฉยๆเนอะเดี๋ยวเราต้องติดไฟตรงนี้อีกนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะใกล้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ต้องมาเติมป้ายตรงนี้ครับไม่กี้ผมมีอะไรบ้างนะเออผมลืมไปละ <laughs> ย yeah. และนี่นะครับก็จะเป็นสถานที่แรกนะครเป็นฟอร์ซิลิี้แรกที่ผมสร้างนะครับของสวนสัตว์มาซูนะฮะก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าต่างๆนะฮรรวมทั้งห้องน้ำอินโฟมิชันแล้วก็ร้านขายหมวกด้วยนะครับชั้น3เนี่ยเราสามารถขึ้นมาเพื่อเป็นจุดชมวิวได้นะครับและแน่นอนว่าผมก็จะเอาซัมซัมสัตว์มาใส่ตรงนี้ปัรบนะครับ ที่เราสามารถมายืนดูตรงนี้ได้แล้วก็ใกล้ชิดสุดๆไปเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเล็กๆนะครับแล้วสำหรับพาร์ทนี้ก็น่าจะจบไปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาร์ทหน้าเนี่ยผมจะต้องมีสัตว์และคือสถานที่นี้จะต้องมีสัตว์ละไม่มีสัตว์ไม่ได้แล้ว พบกันใหม่พาร์ทหน้านะฮะกับไมซูครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าในคลิปถัดไปผมจะทำมันสวยกว่านี้ขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนาะแล้วก็มาดูดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วมันจะสวยงามหรือว่ามันจะพังพินาศนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ